คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
นะครับไปดูขนมจีนอร่อยๆนะครับจากขนมจีนของคุณวันว่าอย่างนั้นนะเป็นยำขนมจีนเออนะครับมันแปลกอย่างที่คุณบอกไปนะครับเอ๊ะขนมจีนมายำได้ยังไงนี่นะ
อ่า ใช่
เรื่องราวนี้นะครับถูกเปิดเผยโดยผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามดูนะครับเพราะว่าผู้คนเยอะเลยแถวแถวตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนี่เองช่วงเที่ยงเที่ยงนี่
อ๋อเคยไปเอออ๋อ
ยำขนมจีนคุณวันว่าอย่างนั้นนะครับนี่ชื่อจริงเออแซ่บเวอร์นะครับ
อื ม แซ่บเวอร์ เออเขาเขียนไว้ว่าแซ่บเวอร์
ชื่อจริงๆคุณปิยวันหนูพินนะครับนี่ทำไมต้องแซ่บเวอร์เลยคุณเห็นนี่นะครับนี่ลูกค้ามาสั่ง ขนมจีนที่ว่ามันแปลกอย่างไรนะครับมันแปลกเพราะว่าน้ำขนมจีนต่างหากนะครับมันถูกจัดจ้าน
น้ำยำใช่ไหม อืม
กับถูกปากถูกใจของลูกค้าแต่ละคนนี่ทำนี่ครับมีการแยกออกมาระหว่างขนมจีนแต่คนขนมจีนนี่ต้องสูตรพิเศษนิดนะครับก็คือว่าต้องเป็นเส้นเล็กๆว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นเครื่องเขาที่ประกอบด้วยขนมจีนเนื่องจากว่าคุณปิยวันนี้เป็นคนชอบทำอาหารนะครับแต่ก็ประเภทว่าแม่ยิ่งชอบทำอย่าเลยพอแม่ลองทำเมนูนี้ปั๊บลองชิมดูเอ๊ะมันใช่เลยแล้วก็ไปส่งให้เพื่อนบ้านชิมไม่มันใช่เลยทำขายดีกว่าสุดท้ายก็ออกมาพร้อมกับรสชาติสูตรผสมที่มันอร่อยอ้าวเชิญแม่บ้านคุณพรพัฒน์ต่ออร่อยยังไงบ้าง
ค่ะแหมกำลังมองอย่างน้ำลายไหลเลยนะเพราะว่าแค่เห็นเครื่องปรุงน้ำยำนี่ก็น้ำลายสอแล้วโดยเฉพาะพริกนะคะแหมพริกก็จัดจ้านเลยทีเดียวนะคะซึ่งฮะมีหอมด้วยนี่ก็คือใส่ยำลงไปแล้วนะคะนี่เป็นการยำสดค่ะคือคุณวันบอกว่าอย่างนี้
อ่า อืมครับ หอม พริกหอมเขาบอกหอม โอ้
ยำขนมจีนเนี่ยมีอยู่สองแบบด้วยกันยำแบบสดนะคะก็คือว่าอ่ายำเสร็จก็กินเลยนะคะหรือจะแยกน้ำเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมกันนะคะเอาไว้กลับไปทานที่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ขายยำสดค่ะเขาจะขายยำแยกน้ำเลยแล้วก็จะได้เอากลับไปที่บ้านเพราะว่า
เออนี่แบบนี้แบบนี้อ่า โอ้ โอ้
ยำขนมจีนของคุณวันเนี่ยนะคะสามารถที่จะอยู่ได้นานเป็นอาทิตย์อาทิตย์ในตู้เย็นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการไปเป็นของฝากค่ะกว่าจะ
ครับ โอ้
create มาได้ออกมาอย่างนี้นะคะก็เรียกได้ว่าต้องผ่านการทดลองนะคะแล้วก็ให้คนชิมมาแล้วก็ทำให้ตอนนี้เธอมีถึงห้าสาขาแล้วน้องสาวเอาไปขายด้วยนะคะ
อื ม ครับ เอาแล้วสีสีเนี่ยดูสีดิ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการจำกัดอยู่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นนะคะใครสนใจอยากจะเป็นแฟรนไชส์นั้นเธอยินดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเริ่มที่จะออกไปสู่ตลาดต่างจังหวัดบ้างแล้วเริ่มจะเอาไปขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าบ้างแล้วแล้วก็กำลังมีความคิดว่าอาจจะนำไปขายที่ต่างประเทศด้วยคุณคิดดูนะคนไทยไปอยู่
เออครับ อื มครับ โอ้ครับ
เยอะออสเตรเลียก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปขายเนี่ยก็คงจะไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าจะขายดิบขายดีแค่ไหนเอาเฉพาะที่หลังตลาดกระทรวงการคลังนี้นะคะคุณวันนั้นบอกเลยนะคะว่า
อ่า อื มครับ
ยอดขายนั้น เป็นหลักหมื่นอะ
อื
ต่อวันนะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะ
มครับโอ้นะครับนับเงินเลย
ขายตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามแค่นั้นเองนะ เป็นหลักหมื่น
อื มครับ
กำไรจริงๆเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท
อ่า
สามพัน บาทเอาเฉพาะวันธรรมดานะคะวันทำงานเนี่ยยี่สิบวัน
ครับ
สามสองก็ หกหมื่น เข้าไปแล้วนะคะเรียกได้ว่ารายได้นี่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
อืมครับอ่า อืมนะครับคุณวันนั้นหน้าตาดีสวยสวยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของเมนูเธอต้องสดแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผักก็แล้วแต่นี่นะต้องสดสดใหม่ๆสะอาดฟังเสียงแม่ค้าคนสวยคุณวันดูครับ
สะอาด ค่ะ
ด้วยด้วยความที่เราเคยทานตอนเด็กๆแล้วเป็นคนที่ชอบทานเส้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วบ้านอยู่เพชรบูรณ์ก็เลยแบบเอ้ยเรามีขึ้นชื่อเรื่องขนมจีนอะไรเงี้ยค่ะแล้วชอบทานมากก็เลยเออลองมาทำดูเส้นขนมจีนนะคะเราจะใช้เป็นเส้นเล็กนะคะยำมะม่วงที่เราใส่ถั่วถั่วเราก็จะใช้ถั่วคั่วเองแล้วก็ตอนนี้เราก็จะเหมือนเอ่อ create น้ำยำว่าเอ้ยเอาไปทำอย่างอื่นได้เพราะว่าน้ำยำเราครบรสอะไรเงี้ยค่ะเอาไปใส่วุ้นเส้นแทนขนมจีนก็ได้ใส่กระท้อนแทนมะม่วงก็ได้และยำผลไม้รวมแล้วก็ยำมะขามอ่อนตอนนี้ลูกค้านะคะหลากหลายจริงๆก็ส่วนมากก็เป็นสาวออฟฟิศแล้วก็เป็นชาวบ้านธรรมดายำมะม่วงก็สี่สิบบาทค่ะยำขนมจีนก็สี่สิบบาทนอกจากเป็นแบบที่ใส่กล่องอะค่ะจะเป็นสี่สิบห้าบาทถ้าอยากมาทานยำขนมจีนอร่อยแซ่บเวอร์นี่ต้องมาที่ร้านวันนะคะหลังกระทรวงการคลังซอยอารีสัมพันธ์ค่ะหรือติดตามวันได้ใน Facebook Fanpage นะคะร้านยำขนมจีนคุณวันค่ะ
นี่เนี่ยก็บอกให้นะ
อร่อยเพราะว่า นะครับที่เท
มีสองสูตร
มีสองสูตรปลาร้า
กับ
ครับไม่ใส่ปลาร้าแล้วก็ที่โรยๆนะครับก็คือว่าเป็นนะเนื้อปลานิลแล้วก็เนื้อปลาดุกคุณพรพัฒน์นะครับ
<laughs> ปลาดุกฟูเหรอฮะอืม
มันอร่อยอยู่ตรงนี้แหละครับอ้าว สูตรของเธอก็ว่าไปนะครับแต่เอาในช่วงหน้า
ค่ะ